ตัวเงินตัวทองคาเฟ่
ตัวเงินตัวทองคาเฟ่
เกษียณสำราญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ แต่ชื่อเนี่ยทุกคนได้ยินอาจจะแบบเฮ้ยตั้งชื่อแบบนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็แค่ความแปลกใหม่นะ
อ่า
ก็คือชื่อว่าตัวเงินตัวทองคาเฟ่เดี๋ยวเราจะให้พบกับเจ้าของนะคะ
ตัวเงินตัวทองคาเฟ่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมโบ้นะครับแสงธรรมตระกูลแสงไพศาลครับเจ้าของร้านครับตัวเงินตัวทองคาเฟ่ครับผมแม่
คำถามแรกที่แม่อยากถาม
ครับ ฮะ
ทำไมต้องใช้ชื่อนี้อ่ะ
มันเกิดกับความบังเอิญนะแม่พอดีตอนเราทำคาเฟ่ที่เนี่ยเห็นน้องเขาอยู่บ่อยๆบ่อยๆนะเห็นบ่อยๆมีวันหนึ่งสะดุดตาเห็นเจ้าตัวใหญ่อะมายืนข้างๆตอนเรากำลังขุดดินอยู่นะยืนมองไปมองกันมาเฮ้ยทำไมน่ารัก
บังเอิญ
<laughs>
ยิ่งมองยิ่งน่ารักก็เลยเกิดไอเดียปึ้งมาโอ้เรามาอยู่ตรงที่เขาอะตรงนี้เป็นที่ของเขาอยู่แล้วนะก็เลยให้เกียรติเขาเลยชื่อเขาเลย
อ๋อเป็นบ้านเขา โอเค
นะฮะเป็นชื่อตัวเงินตัวทองคาเฟ่เลยครับผม
อ๋อ ก็มีคุณโบ้คนเดียวแหละที่บอกว่าน่ารัก
น่ารักจริงฮะน่ารักจริงจะได้สัมผัสจริงๆน่ารักครับแม่ฮะ
<laughs>
เปิดมานานยังคะเนี่ย
เปิดมาเดือนนี้เดือนที่3แล้วครับตอบรับก็ดี
โอ้ เดือนที่
โอ้
ครับแม่
3
ยังหมาดๆเลยนะครับ
ตอบรับดีครับ ครับพ่อฮะ
ใหญ่โตมากเลยนะ
ครับผมตอบรับดีมากฮะตอบรับดีมาก
เล็กๆน้อยๆค่ะ
ครับผม
ในการให้ข้อมูลนะคะ ยังไงแม่ก็ขอบคุณคุณโบ้นะคะ
ฮะ ครับผม
ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ขอบคุณครับแม่
โอ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณนะครับแล้วมาเที่ยวกันนะครับครับผมสวัสดีครับ
เคค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> พ่อกล้าจับได้ไง
อ้าวก็มันก็เป็นสัตว์ที่
แล้วมัน
ดูแก้มสิแก้มเขาอิ่ม
คือตัวอะไรนะ เมื่อกี้ที่เขาบอกไม่ใช่ตัวเตกู
ตัวเตกู ก็คือเป็นคล้ายๆกิ้งก่าเป็นอะไรพวกนี้ทำมันอยู่ในวงเดียวกันกับพวกตัวเงินตัวทองนะ
แล้วทำไมพ่อไม่กลัวเหรอ ตัวมันเป็นเกล็ดเกล็ดไหม ในความรู้สึกที่พ่อจับมัน
มันสักๆนิดๆสักๆนิดๆแล้วก็นุ่มๆไม่ดิ้นไม่ดิ้น
อ๋อสัก นุ่มด้วยเหรอ มันเป็นไปได้ยังไง
นุ่มๆไม่คือใต้หนังที่เป็นเกล็ดเขาอะมันก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆเป็นไขมันอะไรเงี้ยมันนุ่มๆมันไม่น่ารังเกียจไม่เหมือนกับไอ้จับหนอนอะ
คนเรามีจุดอ่อนนะ <laughs> เราเห็นเขาจับเมื่อกี้เนี้ย
<laughs>
งูเขาก็กล้าจับ ตุ๊กแกเขาก็กล้าจับ กล้าจับหมดเลย ยกเว้น
อ่า
ใครอยากรู้ถามมา
<laughs>
มาพ่อชิมอาหารเลยค่ะ
ชิม เดี๋ยว
ทำไมคะ
อยากรู้ชื่ออะที่เราสั่งเมื่อกี้
<laughs> อ๋อ <laughs> อันนี้แม่จำได้เมนูอะไรซอก
ซอกคอน้องเมีย
เนี่ยอันนี้ซอกคอน้องเมีย ก็คือคอหมูย่างอันนี้ยำวุ้นเส้นปกติ
อ๋อนี่ยำตัวเงินตัวทองแต่ว่า
ยำตัวเงินตัวทองแต่ว่ามันเป็นสเต็กหมู
ใช้เป็น pork chop อะไรเงี้ย
แม่เหรอคะแม่64กว่าแล้วค่ะว่าเท่าไหร่คะ
17
17
อายุต่างกันเยอะ
อายุต่างกันเยอะ
67เกษียณไป7 ปีแล้ว ก็เหงาเหงาเหมือนกันแรกๆนะสักระยะหนึ่งเราก็จะคุ้นเคยกันนะ คือเรามีงานอื่นที่เข้ามาทำซ่อมนู่นซ่อมนี่ดูแลบ้านอะไรเงี้ยมันก็เลยหายเหงาแรกๆเครียดเหมือนกันนะตอนเลิกใหม่ๆเหมือนกับว่า เราเคยทำงานพอหยุดไปแล้วเหมือนคนไม่มีค่านะ แต่จริงๆมันไม่ใช่มันมีค่าตลอดเวลาแหละคน
<laughs> คือด้วยส่วนตัวเนี่ยแม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเข้าสู่วัยเกษียณนะเพราะแม่เป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้อะแม่ชอบทำนู่นทำนี่ คือเหมือนกับเราชอบหาตังค์อะ <laughs> คือเราทำอะไรได้เราก็อยากจะทำเนี่ยคนเราไลฟ์สไตล์อาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจต้องการพักผ่อนแต่แม่เนี่ยแม่ทำงานมาตลอดชีวิตนะด้วยความที่พออายุมันมากขึ้นอะร่างกายมันไม่ใช่แล้วไงเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนี้มันจะแบบเช้าๆหยิบอะไรก็หล่นหยิบอะไรบางทีก็หล่นไม่ได้ดังใจแล้วก็เวลาจะกินยากินวิตามินอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ไหนตกลงพื้นแล้วแบบมันอยู่ไหนวะ <laughs> ทั้งที่มันก็หล่นคือสายตามันก็เริ่มแบบฝ้าฟางไม่สดใสอ่ะไม่เลยค่ะสำหรับแม่นะผมขาวเนี่ยผมเริ่มขาวเนี่ย40กว่าก็มีขาวเหมือนกันสมัยก่อนเราก็เป็นสาวเปรี้ยวอะเนาะทำสีผมผมเรามันก็เลยไปได้เร็วกว่า <laughs> พอมันขาวก็ทำสีผมใหม่แต่ว่าณตอนนี้คือปล่อยให้มันอยากขาวก็คือขาวก็คือยอมรับกับสิ่งนี้นะเพราะไม่รู้จะทำไปทำไมล่ะคนนี้ผมงอกแทบจะไม่มี
เห็นแล้วดีใจ เห็นแล้วดีใจเฮ้ยงอกแล้วเว้ย
จริงเขา จริงๆ เขาผมเขาไม่งอกอ่ะน้อยเพิ่งจะมาเมื่อปี
นี่มีปี2 ปีเนี่ย
หลังๆ
มีขึ้นมาให้เห็นบ้าง
นี่เลยคำถามนี้คือดีมากเลยสำหรับแม่เมื่อก่อนอ่ะแม่จะเป็นคนที่คิดว่าแบบหนึ่งสมองสองมืออ่ะฉันแบบเก่งอ่ะแต่พอ มาถึงจังหวะชีวิตที่คนเราแบบดวงมันตกอ่ะมันไม่ใช่ละมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องยอมรับถ้าเราไม่ยอมรับเราบ้าแน่ๆหรืออาจจะคิดทำอย่างอื่นไปก็ได้เราต้องเลยมายอมรับแล้วก็คือเหมือนกับล้มไปแล้วต้องลุกให้ได้พอเริ่มมีอายุมากๆอ่ะเราก็จะฟังเด็กมากขึ้นอ่ะมันเหมือนกับว่าบางทีเราไม่ได้ทันสมัยอะเนาะโลกมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเราก็จะฟังลูกหลานว่าอ๋ออย่างนี้เหรออย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยก็ยอมรับไปถึงบางทีเราในสิ่งที่เขาแนะนำเราอาจจะไม่ชอบแต่เราก็ทำเพื่อความสุขของคนอื่นบ้าง
ยุคมันเปลี่ยนไปหมด พ่อไม่มีอะไรพ่อ <laughs> เพราะว่าหลักของธรรมะนะมันก็ไม่มีคำว่าล้าหลังแต่ว่าเทคโนโลยีต่างๆมันก็ทันสมัยขึ้นเราก็ต้องรอ
นี่มาช้าแต่ไปเร็วนะ มาช้านั่งธรรมะ
เด็กอะ รอฟังเด็กบ้าง
นั่งธรรมะเที่ยวนี้เนี่ยพาไป 2 คืนนะไปไกลเลยอ่ะ
รอฟังเด็กบ้างว่า ของแม่นี่ต้องเป็น
ก็กินไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> มะระถ้าขมนะคะมะระเนี่ยเมื่อก่อนแม่ไม่ทานไม่แตะต้องเลยพอตอนหลังแบบจะกินอะไรก็แล้วแต่เพื่อสุขภาพคิดแค่เนี้ยเพื่อสุขภาพถึงมันจะแบบไม่ใช่สาวๆมันขมแล้วปัจจุบันมันอายุแก่แล้วมะระมันเปลี่ยนไปไม่ใช่นะ
สะเดา
<laughs> มันอยู่ที่ใจ
<laughs> ดีใจ
ใจเราก็ต้องเปลี่ยนว่าเพื่อสุขภาพก็ตักมันเข้าปากก็แค่นั้น
ก็ขมเหมือนเดิมนะคะ
ก็ขมเหมือนเดิม
นึกว่ามันจะเปลี่ยนแบบอ๋อหวานขึ้นไม่ใช่
มา
ไม่มีครับกินได้ตลอด
คุณพ่อทานได้ตลอด
<laughs> ทุกอย่าง
เพราะว่า
มะระขี้นกว่าขมก็
คุณพ่อทานผักได้เก่งมากพ่อตอบก่อนหรือแม่ตอบก่อนพ่อจะตอบก่อนไหม
ไม่ตอบไปเถอะ
ถ้าแม่ตอบแล้วให้แม่ตอบเหรอ
ตอบไปเถอะ
คือ
เราก็เหมือน
ประโยคนี้ถ้าถามคุณพ่อคุณพ่อไม่รู้เพราะคุณพ่อไม่เคยเก็บเงินอย่างที่บอกแต่ถามแม่เนี่ยเอาเป็นว่าแม่แนะนำนะจากชีวิตที่ผ่านมาแม่อยากให้พอเริ่มทำงานแล้วคือรู้จักอดออมดีกว่าอดออมแล้วก็สิ่งแรกอะที่เราเริ่มทำงานเนี่ยอย่างแรกที่อยากให้มีเนี่ยไม่ใช่รถไม่ใช่บ้านคือแม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มมีประกันชีวิตอย่างเคสตัวอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันก็มีให้เห็นคืออ่ะยกตัวอย่างอย่างเพื่อนนักดนตรีวงพี่ว่านที่เขาเส้นเลือดในสมองเขาแตกคนเรานะถ้าเป็นอะไรไปแล้วตายไปเลยเนี่ยมันง่ายมากเลยคือแค่ทำศพแต่ถ้าคุณนอนเป็นผักเนี่ยคุณทำงานไม่ได้อะแล้วทุกอย่างมันยังแบบอยู่ในสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบอะแต่ถ้าคุณซื้อประกันแม่ไม่ได้เป็นคนขายประกันนะเดี๋ยวจะแบบ
งงว่าเอ๊ะลูกค้าหรือเปล่า
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ลูกค้านะคะ
ลูกค้าเข้า
เก็บฟรีนะคะอันนี้
แม่อยากให้คือประกันเนี่ยมันเป็นเงินออม มันเป็นการออมวิธีหนึ่งมันยังช่วยเหลือเราเวลาเราตกทุกข์ได้ยากคือเราทำงานไม่ได้เราก็สามารถที่จะเบิกเคลมได้แต่ไม่ใช่คุณซื้อทีเดียวแล้วคุณก็คือหวังที่ประกันเขาจะช่วยมันก็คือคุณต้องซื้อแบบซื้อเพิ่มแต่อย่างแรกที่แม่อยากให้ทุกคนมีเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยคือมีประกันไว้เถอะมันได้จริงๆถึงคุณจะจากโลกนี้ไปแล้วคุณก็ยังมีเงินให้คนข้างหลังส่วนเรื่องอื่นเนี่ยแม่ว่าไม่สำคัญเท่าเรื่องประกันแต่แม่ก็อยากที่จะให้แบบรู้จักอดออมอ่ะพูดไปแล้วเดี๋ยวพวกนี้กระทบจิตใจแม่เห็นเด็กสมัยเนี้ย เฮ้รวมตัวสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยรุ่นแม่เราก็มีที่เคยทำนะพ่อนะไปเที่ยวกินเหล้า สูบบุหรี่มันก็มีไงแต่ จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรากระทำถ้าเราใช้เขาเยอะใช้เขาในสิ่งที่ไม่โอเคเอาสิ่งไม่ดีเนี่ยสะสมไปเยอะๆเขาก็เรียกคืนจากเราเยอะบางทีเนี่ยเราไม่ต้องเกษียณน่ะเขามาก่อนเกษียณอีกโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นเนี่ยดูแลตัวเอง กันเยอะๆลูกของแบบนี้นะลูกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ประหยัดมัธยัสถ์เอาไว้เถอะลูก <laughs> มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรเทา
เนาะถ้าไปถามคนแก่ คนมีอายุเขาก็จะพูดแบบนี้ลูก10 ปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เราจะอยู่กันถึงไหม
10 ปีข้างหน้าอยากจะบอกตัวเองว่าจงเดินให้ได้เหมือนเดิม
ตอนแม่อายุสัก20กว่าๆจะเข้า30อ่ะแม่เคยคิดว่าฉันขออยู่แค่60ก็พอแล้ว60ให้ฉันตายไปแต่แป๊บเดียวอ่ะมัน60กว่าแล้ววะ <laughs> เวลามันทำไมเร็วนักอะไรอย่างเงี้ย
เร็วจริงเร็วจริงๆ
เนาะ เวลามันทำไมเร็วนักแม่ก็เลยแบบถึงอายุ10ปีข้างหน้าเนี่ยแม่ก็เฉยๆนะเพราะตอนนี้แบบว่าแม่ตื่นขึ้นมาเนี่ยอ่ะเราโชคดีที่เรายังมีลมหายใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองคือแม่ไม่ได้หวังสมัยก่อนวัยทำงานวัยรุ่นเรายังหวังนะว่าอีก5ปี10ปีเราจะอะไรแต่นี่อายุแค่นี้ไม่ต้องหวังอะไรแล้วลูกอยู่กับปัจจุบันทำให้ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อยู่กับปัจจุบัน อาหารจานน้อยใหญ่ยกตั้งซัดเลย เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะดีได้มาเปลี่ยนบรรยากาศ
ซอกคอน้องเมีย
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะพ่อต้นตาล
<laughs> ไม่ใช่ต้นจาก
ต้นจากอ๋อขอโทษเออใช่ต้นจากเป็นไงพ่อสนุกสนานอร่อย
ก็ดีบรรยากาศดีมาก
นะนานๆทีมาที
นานๆทีมาดี
ลอง search หาดูนะคะสถานที่ตั้งว่ายังไงตัวเงินตัวทองคาเฟ่ลองดูแล้วกันว่าตอนนี้คาเฟ่เยอะแยะต้องขายความแปลกใหม่แม้กระทั่งชื่อก็ไม่นึกเลยว่าณพศนี้
จะมีชื่อแบบนี้
จะมีชื่อนี้โอเค ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ